ช่างทำต่อแล้ว เจาะนะครับ เจาะ ทางมันชำรุด ก็เลยต้องมาแก้ไขใหม่ นี่สุดยอดของฝีมือช่าง นะครับต้องมาเจาะ เลื่อนมาฝั่งข้างหน้าโอ้โห การทำงานใช้เครื่องจักรทันสมัยเจาะรวดเร็วแป๊บเดียว ฝีมือเนี่ยเจาะไปแล้ว สุดยอดเลย การทำงานของเครื่องจักรที่ทันสมัยรวดเร็ว ไม่ต้องใช้คนเลยเยี่ยม แป๊บเดียวเอง สุดยอดของเครื่องจักร ทำงานว่องไวรวดเร็ว แป๊บเดียวเอง รวดเร็วมากเลย โหเสียงสะเทือนเรือนลั่นหมดเลย ต้องอยู่ห่างๆท่านผู้ชม สุดยอดเลยฝีมือ เยี่ยมจริงๆแป๊บเดียวเองท่านผู้ชมรวดเร็วทันใจมาก เยี่ยมเลย ต้องอยู่ห่างนะท่านผู้ชม ไวมากเลย นี่การทำงานของระบบ ช่างผู้เชี่ยวชาญในด้านการเจาะ ขุดนะครับรื้อถอนสามารถ ทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีต่อเวลา เร็วมากท่านผู้ชม เยี่ยมจริงๆ เนี่ยต้องปัดในส่วนนั้นก็ถมเข้าไป โอ้ เนี่ยร่องรอย ข้างล่างเป็นดินทรายด้วยมันก็เลยทำให้เซาะ เวลาน้ำมาแรงๆทำให้ มันเซาะแล้วก็น้ำมันก็ทำให้ถนนชำรุดได้ ทรายมันก็ไหลไปทางฝั่งนู้น มันก็ไหลเข้านาชาวบ้านเขา ทางก็เลยต้องสูญเสียไปเสียหายไปเลยต้องมาแก้ไข เนื่องจากมันเป็นดินทรายค่อนข้างจะ เสียแล้วก็ กัดเซาะได้รวดเร็วเวลาน้ำมาแรงๆฝนตกหนักน้ำมา มันก็ทำให้ ถนนนี่ชำรุดง่ายทีเดียวท่านผู้ชมก็ต้อง มีงบประมาณของส่วน อบต.นะครับมาแก้ไข ให้นะครับ นี่ช่าง ก็กำลังจบ นะครับเพื่อจะทำมาแก้ไขใหม่ นี่ ฝีมือระดับจริงๆเลยแป๊บเดียวเอง การทำงานของรถ ใหม่ ระบบกลไกของรถ ต้องใช้น้ำมันหล่อลื่น เพื่อทำงานได้อย่างสะดวก โอ้โห สุดยอดจริงๆ ครับ ติดเครื่องต่อ สุดยอดเลย โอ้ รถตีนตะขาบเนี่ย เนี่ยครับร่องรอยการที่ น้ำมันกัดเซาะ ทำให้ทางชำรุด น้ำก็จะไหลไปสู่ทุ่งนาฝั่งนู้นนะผู้ชม เสียหายหมดเลย ทำให้ ความแรงของน้ำทำให้ถนนตัดขาด ชำรุดได้เช่นเดียวกันนะนี่คือคอนกรีตก็ คงจะหลายปีใช้งานผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้วด้วย ก็เลยชำรุดไปง่ายๆทีเดียวนะครับคอนกรีต รถก็ต้องมาเจาะมาแก้ไขทำใหม่ ดูสิท้องทุ่งนาข้าวเขียวขจีมานู่นเลย แค่ผู้ชมคงเก็บภาพบรรยากาศ พอสังเขปไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ดูสิท้องทุ่งนายามบ่ายๆแดดแรงทีเดียวแรงมากๆเลย ร้อนรุ่ทีเดียว ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงมาอย่างรุนแรงทีเดียว นู่นสนามแข่งขันเรือ ที่กุด ห้วย ระหารสิมเขาเรียกกุดระหารสิมเนาะทางลิบๆนะครับ โอเค เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อสวัสดีครับ